สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อนะครับเรื่อง fairness นะครับ อันนี้จะเป็นประเด็นที่ 2 ที่เราจะพูดหลักๆในวิชานี้นะครับ เวลาเราพูดถึงเรื่อง fairness เนี่ยจะขอเริ่มจากโดยการยกตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ มันมีหลายมุมมากนะครับโอเค ตัวอย่างที่หนังสือ Ethical Algorithm พูดถึงก็คือจะเป็นตัวอย่างอันนี้ครับ อาจจะ เห็นภาพนิดนึงถึงเรื่องของความแฟร์ไม่แฟร์นะครับ ก็คือเขาจะพูดถึงเรื่อง สิ่งที่เรียกว่า word to vec นะครับ เป็นเทคนิค ทาง NLP แบบหนึ่งนะครับ NLP นะครับ Natural Language Processing นะครับ ไอเดียก็คืออย่างนี้ครับ เวลาเรามีคำเวลาเรามี เราต้องการจะ represent ความหมาย ของคำนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างคำแล้วกันนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างคำเช่น เราอยากจะ อย่างเช่น คำว่า good เนี่ยนะครับ เราจะตีความมันว่ายังไงนะครับ มันจะมีความหมายว่ายังไง นะครับคำว่า bad มีความหมายว่ายังไงนะครับคำว่า man มีความหมายว่ายังไงคำว่า woman มีความหมายว่ายังไง อย่างนี้นะครับเรา เวลาเราเป็นมนุษย์นะครับ เรามองเราก็พอจะอ๋อโอเค good ความหมายเป็นแบบนี้ man ความหมายเป็นแบบนี้นะครับ car ความหมายเป็นยังไงนะครับ drive ความหมายเป็นยังไง อันนี้เอาภาษาอังกฤษก่อนนะฮะ ทีนี้วิธีการที่จะ represent ของพวกนี้นะครับ ให้คอมพิวเตอร์จัดการได้ง่ายเนี่ย เราก็มีไอเดียประมาณนี้ครับ ก็คือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยากจะบอกว่าโอเค good bad คำทั้งหลายเนี่ยนะครับ school student นะครับคำทั้งหลายเนี่ยนะครับเซตของคำทั้งหมด นะครับ อันนี้เป้าหมายของ ที่แบบอยู่ในฝันเลยนะครับ เซตของคำทั้งหมดที่มีนะครับ เราจะแปลงมันมีฟังก์ชันสักอันนะครับ แปลงคำเนี่ยนะครับ ให้กลายไปเป็น จุดสักจุดใน space นะครับ ที่แทนมันนะครับ แปลงเป็นจุด บน r กำลัง m นะครับ m ก็เป็นมิตินะครับ อย่างเช่น good ก็อาจจะอยู่เป็นจุดจุดหนึ่งใน r กำลัง m นะครับ bad ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งใน r กำลัง m เสร็จแล้วถ้าเป็นไปได้เราอยากให้คำพวกนี้นะครับ มัน มีลักษณะของความหมาย ไปอยู่ในตำแหน่ง ของจุดใน r กำลัง m ด้วย นั่นก็คือ แทนที่เราจะต้องมามองว่าเป็นคำนะครับ เราก็มองว่ามัน เป็นจุดบน r กำลัง m แทน ทีนี้ m เนี่ยก็จะมองว่าเป็นมิติ ของความหมาย นะครับก็คือยิ่ง m เยอะก็แปลว่าเรามีศัพท์ ที่มีความหมายหลากหลายมากขึ้น แต่ถ้า m น้อยบางศัพท์ก็อาจจะความหมาย มันไม่ได้เยอะมากนะครับ อย่างเช่นถ้าเรามี m เป็น2เนี่ยครับแปลว่าคำทุกคำเนี่ยมันก็จะสามารถ represent ได้เป็นแบบ 2 มิติอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าจินตนาการให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็นึกถึงว่าเวลาเรา concept ของสีนะครับ ใช่ไหมเวลาเรามีสีเนี่ยเราก็มีสีแดงใช่ไหมฮะ gray สีน้ำเงิน blue yellow อะไรประมาณนี้นะครับ สีเรามีเยอะแยะหมดเลย แต่เราสามารถเอาสีพวกนี้นะครับ ไป map ลงใน สามมิติ RGB ได้ ใช่ไหมฮะ ทุกสีเลยสามารถลงไปตรงนี้ได้ เสร็จแล้วความสัมพันธ์ของสีต่างๆเนี่ยถูก represent ด้วยค่า coordinate RGB นะอันนี้เป็นกรณีของสี แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงคำทั้งหมด ถ้าเราสามารถ แปลงมันอยู่ในรูปของ จุดบน space อันหนึ่งได้เนี่ย เราก็น่าจะทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นะครับ สมมุติว่าถ้าเราทำได้นะครับ มันอาจจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือ สมมุติว่า เรามี คำว่า man กับ woman นะครับ ผู้ชายกับผู้หญิงใช่ปะ สมมติว่า ผมจะยกตัวอย่างเป็น2มิติก่อนแล้วกันนะฮะ สมมุติว่า man อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ woman อยู่นี้ ทีนี้เราทราบว่า man กับ woman เนี่ยจริงๆมันเป็น concept เดียวกันอะเป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ เป็นการ เป็นเรื่องของเพศ นะครับเรื่องของเพศ เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ในเราเอา concept ตรงนี้นะครับ มาวางกับ coordinate ดูนะครับ เช่นสมมุติว่าเรามี policeman นะครับ เรารู้ว่า man เป็น woman เนี่ยมันขยับไปตามเวกเตอร์นี้นะครับ สมมุติว่าเราเห็น policeman อีกอันหนึ่ง เราก็คิดว่าเอ้ยเพราะฉะนั้น ถ้าเปลี่ยนผู้ชายเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณขยับมาทางนี้นะครับ อันนี้คือทิศทาง เราก็เอ้ยอันนี้คือทิศทางของเพศนี่นะ gender เปลี่ยนผู้ชายผู้หญิง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอา policeman วิ่งมาตรงนี้ เราก็หวังว่า concept ของระยะทิศทางอะไรต่างๆ มันน่าจะได้ เราควรจะเจอ police woman ที่นี่ โอเคไหมฮะ นี่คือไอเดียว่าเอ้ยถ้าคำมันถูกเอาไปวาง บน space โดยที่ยังรักษา concept ความหมายของมันอยู่เนี่ย มันน่าจะทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ หรือ อย่างเช่นเราบอกว่า โอเค เด็กกับโรงเรียนใช่ไหมฮะ สมมติว่า student กับ school นะครับ ถ้าเราดูความหมายมนุษย์ก็คือโอเค เด็กก็ต้องทำงานที่ school เนี่ยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปหาคำอื่นครับ อาจจะเป็นอะไรดี เชฟนะครับ cook มันก็ถ้าวิ่งไปทิศทางนี้นะครับ ก็น่าจะไปเป็นอะไรที่คำที่มันน่าจะไปเจอก็อาจจะเป็น kitchen นะครับ อะไรประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้นะครับโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถมีฟังก์ชัน f บางอย่างนะครับ ที่แปลงคำทั้งหมดนะครับ ให้ไปอยู่บน space หลาย ๆ มิติ โดยที่ยังในการแปลงเนี่ยนะครับ มันเอาความหมายไปด้วยนะครับ ความหมายที่นี้ก็คือลักษณะของคำที่เวกเตอร์ที่อยู่ใน space เนี่ยนะครับ มันมีลักษณะของความหมายที่สอดคล้องกับความหมายจริงในโลกของมนุษย์ เช่น ในทิศนี้ก็คือโอเค ความหมายคือทำงานที่เรียนที่ at นะครับ สถานที่นะครับ place นะอาจจะเป็นประมาณนี้ บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ยแล้ว teacher ล่ะ หรือว่า เอ๊ะ cook cook อาจจะไม่ไปที่ kitchen นะ แต่ว่าใครที่เรียนที่ครัวก็น่าจะก็จะเป็นอันนั้นนะประมาณนี้นะครับ ก็ได้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าทิศทางแล้วก็ระยะทางต่างๆ ถ้ามันมีฟังก์ชัน f ที่สามารถทำของนี้ได้เนี่ย เราก็น่าจะทำอะไรได้ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ประมาณนี้ในทาง NLP ก็มีคนพยายามทำของนี้ครับ แล้วเขาก็ทำได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เขาก็หาวิธีนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการทำสิ่งที่เรียกว่า word to vec นะครับ ก็คือแปลงจาก word ไปเป็นเวกเตอร์นะครับ ใน vector space บางอัน แล้วสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็คือสมมติว่ามีคำว่า king นะครับ กับคำว่า queen นะครับ king กับ queen นะครับ ทีนี้ king กับ queen เนี่ย สังเกตว่าคอนเซปต์เดียวกัน เพียงว่าเปลี่ยนเพศนะครับ ผู้ชายเป็นผู้หญิงนะฮะทีนี้ถ้าเราหาคำว่า man นะครับ แล้วก็วิ่งไปตามทิศทางนี้นะครับ สิ่งที่เราไปเจอตรงนี้นะครับ เขาก็ไปเจอคำว่า woman นะครับ โอ้ แปลว่าก็ดู work ดีเลยนี่นะเพราะฉะนั้นทิศทางเราคิดอ๋อทิศทางนี้ก็คือทิศทางนี้นะครับ sex หรือ gender นั่นเอง บอกว่าเป็นเพศไหนนะครับเห็นไหมฮะ โอเค ทีนี้เขาทำยังไง word to vec เนี่ยเขาสร้างยังไง เอาคนมาโค้ดไหมก็จริง ๆ ก็ไม่ใช่นะครับ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็พยายามสร้างโดยการใช้เทคนิคทาง machine learning นะครับ โดยสิ่งที่เขาพยายามทำก็คือ เขาเอาประโยคทั้งหมดที่เรามีนะครับ หรือถ้าทางNLP เขาจะเรียกว่า corpus นะครับ เขาก็ดูคำว่า king นะครับ มันอยู่ใกล้ๆกับคำว่าอะไรบ้างนะครับ คำว่า queen อยู่ใกล้ๆกับคำว่าอะไรบ้างนะครับคำว่า man อยู่ใกล้คำว่าอะไรบ้างคำว่า woman อยู่ใกล้คำว่าอะไรบ้าง แล้วเขาเอาข้อมูลพวกนี้นะครับ ไปใส่นะครับ แล้วก็ สร้างเวกเตอร์ออกมาเพื่อที่ให้เวกเตอร์เนี่ยมันพยายามที่จะ รักษาระยะ ว่าคำที่อยู่ใกล้ๆกันมันก็ควรจะอยู่ใกล้ๆกันใน space ด้วยนะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีเทคนิคบางอย่างแหละสุดท้ายก็ train ออกมาได้เป็นของแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น พอเรามีเครื่องมือแบบนี้นะครับ มันก็มาทำอะไรได้หลายอย่าง จนกระทั่งมีคนไปทดลองของแบบนี้ครับ เอ้ยถ้าเราลองแบบนี้ล่ะ อันนี้ king queen man woman ใช่ไหมเอาใหม่เราลองของนี้ครับ man แล้วก็ man แล้วก็หาคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ดูเวกเตอร์นี้ออกมานะครับ ทีนี้เขาไปหาต่อครับ เอ้ย ถ้าแล้ว woman ล่ะ woman จะเทียบกับอะไรล่ะ โอเค คอนเซปต์เดียวกันเลยครับ เหมือน king queen เนาะ king ไป queen เอา man ไป woman เพราะนั้น ถ้าเรามี man กับ woman คือเราเปลี่ยนทิศทางถามแบบนี้ครับ ก็คือ ถ้า man เป็น king woman ไปเป็นอะไร ก็ไปเป็น queen งั้นก็เหมือนเป็นอะไรที่มันโอเคเนาะ แต่ทีนี้เราลองไปดู คำที่มันไม่ควรจะ มีเพศนะครับคำนี้ไม่ควรจะมีเพศเนาะคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์เนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้น เอา man วิ่งไปหาคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์แล้ว woman ล่ะวิ่งไปทางนี้จะไปเจออะไร นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาถามนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาไปเจอ นะครับ เป็น มันควรจะไปเจออะไรหรือไม่ไปเจออะไรหรือ ไปเจอคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าการที่ แปลงสถานะจากคนไปเป็นคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์มันไม่น่าจะมีเรื่องเพศมาเกี่ยวข้องนะครับ แต่สิ่งที่เขาทำคือที่เขาเจอคือมันไปเจออะไรอย่างอื่นนะครับ ซึ่งไปดูใน paper ได้นะครับที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ พอเจอแบบนี้เขาก็เลยเอ้ยแปลว่าไอ้ ของที่เราทำ word to vec มาเนี่ย มัน encode อะไรบางอย่างที่อยู่ ใน dataset ที่เราใช้ train นะครับ มันจริงๆก็คือ มัน encode bias นะครับ หรือ เขาเรียกว่า historical bias นะครับ ที่อยู่ใน text ที่เราไปเอาไปสอนเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ตัวโมเดลที่สร้างมาได้เนี่ยมันมีอคติหรือ bias ติดมาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของ bias ที่อยู่ในสิ่งที่machine learning มันเรียนรู้มานะครับ ซึ่งเวลาพูดถึง bias เนี่ยจริงๆ มันก็คือเป็นเรื่องของ fairness นั่นแหละ คือความเสมอภาคนะครับ fairness นะครับ ก็คือ เอ้ยทำไมผู้ชายไปจับคู่กับคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์แล้วผู้หญิงไปเป็นอย่างอื่นทำไมผู้หญิงไม่เป็นคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ผู้หญิงบ้างล่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ มันไม่ควรจะมีทิศมันไม่ควรจะมีอะไรที่ขึ้นกับเพศนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคทีนี้